สวัสดีครับน้องๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Open House มหาวิทยาลัยกรุงเทพ Open House ครั้งแรกของเมืองไทยที่จัดขึ้นผ่านโลก Metaverse เพราะมหาวิทยาลัยกรุงเทพ คือผู้นำด้านเทคโนโลยีด้วยการเรียนการสอนที่ทันสมัย และไม่หยุดที่จะพัฒนาไปข้างหน้าครับ วันนี้ครับผมจะพาทุกๆคนไปสัมผัสกับทุกๆ คณะแบบสุดล้ำบนโลกแห่งอนาคต ที่นอกเหนือจากข้อมูลการศึกษา และเส้นทางสายอาชีพแบบแน่น ๆ แล้วเนี่ย จะบอกว่าเรายังเตรียมเซอร์ไพรส์มาฝากทุกๆคนอีกด้วยนะครับ ฉะนั้นอย่าเพิ่งรีบไปไหนและถ้าพร้อมแล้ว เราไปพบกับคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์กันเลยครับ
สวัสดีครับ การที่เราได้มาเจอกันแบบนี้ อาจเป็นเพราะหลาย ๆ คนที่นี่ มีความฝันอยากจะเป็นสถาปนิก หรือไม่ก็เพราะอยากรู้ว่าโลกของคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพนั้นเป็นยังไงใช่ไหมครับ งั้นวันนี้ผมและพี่ไข่มุกรุ่นพี่จากตัวแทนคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ จะมาเล่าให้ฟังว่าคณะของเรานั้นเรียนกันยังไง
สวัสดีค่ะน้องๆ พี่เจมส์รู้ไหมคะว่าสถาปัตยกรรมคืออะไร
คืออะไรล่ะครับพี่ไข่มุก
สถาปัตยกรรมคือศาสตร์และศิลป์ของการออกแบบพื้นที่และอาคาร ทั้งในแง่ของสุนทรียภาพ ทางศิลปะ และฟังก์ชันการใช้ประโยชน์ เป็นทั้งนวัตกรรม และวัฒนธรรม เป็นทั้งอนาคตและรากเหง้าค่ะ
ครับที่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพ เราตั้งใจที่จะสร้างสถาปนิกรุ่นใหม่ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสามารถและความคิดสร้างสรรค์ด้วยระบบการเรียนการสอนแบบสตูดิโอที่เป็นเหมือนการลองเล่นในสนามจริง ที่ทุกคนจะได้เลือกอนาคตของตัวเอง ได้พัฒนาความสามารถตามความเชี่ยวชาญที่ตัวเองสนใจได้เลยครับ
ระบบการเรียนการสอนของคณะเราเป็นแบบ work to learn ที่เปิดโอกาสให้ทุกคนได้ลอง ได้ผิดพลาด และได้เรียนรู้ด้วยวิธีการเรียนแบบทำงานจริง ที่จะช่วยให้ทุกๆคนมีประสบการณ์ทำงานตั้งแต่ยังเรียนไม่จบค่ะ
ปังมากเลยครับพี่ไข่มุกที่นี่นะครับเราจะแบ่งการเรียนออกเป็น 2 สาขาวิชาที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสาขาวิชาสถาปัตยกรรมหลักสูตร 5 ปีครับที่เรียนเกี่ยวกับโครงสร้างและการออกแบบอาคาร ให้ตอบโจทย์กับผู้อยู่อาศัยครับรวมไปถึงการออกแบบผังเมืองที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วยครับอีกสาขาวิชาคือสถาปัตยกรรมภายใน หรือการออกแบบภายในที่เป็นการสร้างสรรค์พื้นที่ในอาคารต่างๆ ซึ่งทั้งสองสาขานี้นะครับเรามีการเรียนการสอนแบบ Vertical Studio ครับที่แบ่งการเรียนตามความถนัดและความสนใจ ซึ่งจะช่วยให้น้องๆกลายเป็นสถาปนิกมืออาชีพ วันนี้เราทำความรู้จักแต่ละสาขาให้มากขึ้นดีกว่าครับ
งั้นเรามาที่สาขาวิชาสถาปัตยกรรม หลักสูตร 5 ปีที่ต้องเรียนถึง 5 ปี เพราะอัดแน่นไปด้วยความรู้แบบจัดเต็มถึง 6 สตูดิโอ มาเริ่มกันที่สตูดิโอที่ 1 Architectural Technology เหมาะกับน้องๆ ที่ชอบเรื่องเทคโนโลยี เพราะเป็นสตูดิโอที่เน้นการเรียนเรื่องการควบคุม วางแผน และการจัดงานก่อสร้างสมัยใหม่ เพราะการก่อสร้างสมัยใหม่ ไม่ได้มีเพียงการก่ออิฐฉาบปูนอีกต่อไป แต่ยังมีเทคนิคและเทคโนโลยีต่างๆ ที่มาช่วยเพิ่มความเป็นไปได้ใหม่ๆ ทำให้การออกแบบของน้องๆสนุกมากยิ่งขึ้นค่ะ
ครับเราจะสอนให้รู้จักนวัตกรรมใหม่ๆ ด้านวัสดุ การพัฒนาเทคโนโลยีโครงสร้างอย่างระบบการประกอบอาคารอัจฉริยะ และระบบการก่อสร้างสำเร็จรูป ยิ่งในปัจจุบันระบบสมาร์ทโฮมกำลังเป็นที่น่าสนใจแบบนี้ ถ้าน้องๆมีความรู้ใหม่ๆ ก็จะทำให้ความคิดสร้างสรรค์ของเราไปได้ไกลขึ้นอีกครับ พี่ไข่มุกอยากรู้ไหมครับว่าสตูดิโอที่ 2 คืออะไร
อยากรู้สิคะ
มาที่สตูดิโอที่ 2 ครับ นั่นก็คือ Design Studio and Art Space ครับ เป็นสตูดิโอที่ออกแบบสถาปัตยกรรมเชิงทดลองหรือ Experimental Architecture ครับ ที่จะเป็นพื้นที่ที่ทำให้เราได้ศึกษาถึงงานสร้างสรรค์ศิลปะทางด้านสถาปัตยกรรมครับ
ที่น้องๆ จะได้ร่วมตั้งคำถามกับอาจารย์ถึงความเป็นไปได้ใหม่ๆ ในงานสถาปัตยกรรม เช่น งานศิลปะร่วมสมัยที่ใช้วิธีการสื่อสารผ่านองค์ประกอบ เส้นสายรูปทรง การเคลื่อนไหว แสงสี และเสียง ด้วยการเรียนรู้ผ่าน Project Based Learning ค่ะ
ที่ผ่านมาครับเราได้ร่วมจัดแสดงในงานอีเวนต์อย่าง Bangkok Design Week และยังมีผลงานอีกมากมายที่ให้น้อง ๆ ไปติดตามกันได้ที่ Instagram ครับ
อย่างที่ทุกคนรู้กันนะคะว่า โลกในอนาคตของเราจะขับเคลื่อนผ่านเทคโนโลยีดิจิทัล และมิติของโลกดิจิทัลนั้นไม่ได้จำกัดแค่ 2 หรือ 3 มิติอีกต่อไป เพื่อรองรับเทคโนโลยีที่กำลังมาถึง เราจึงมีสตูดิโอ 3 Architectural Digital Lab ที่เน้นการออกแบบสถาปัตยกรรม ผ่านโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ซึ่งไม่เป็นเพียงการออกแบบโมเดล 3 มิติเท่านั้น แต่ยังใช้เทคโนโลยี AI และ VR มาช่วยในการออกแบบ คำนวณ วิเคราะห์ และนำเสนอ การทำงานในโลกเสมือนจริง ที่ทำให้รายละเอียดครบถ้วน แม่นยำ เหมาะกับสายอาชีพผู้สร้างงานสถาปัตยกรรมใน Metaverse เกม และแอนิเมชันมาก ๆ เลยค่ะ
นอกจากความสามารถทางสถาปัตยกรรมทั้งในโลกความจริงและโลกเสมือนจริงแล้ว ที่นี่เรายังสร้างนักพัฒนาซอฟต์แวร์ทางสถาปัตยกรรม ที่สร้างสรรค์โปรแกรมคอมพิวเตอร์สำหรับการออกแบบและก่อสร้างทำให้งานที่ซับซ้อนนั้นสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น เรียกได้ว่าเป็นวิชาที่เรียนมาออกแบบเพื่อทำงานในศตวรรษใหม่ที่กำลังจะมาถึงนี้เลยทีเดียวครับ เพิ่งผ่านไปแค่ 3 สตูดิโอเองนะครับ ยังน่าสนใจขนาดนี้ งั้นเราตามไปดูสตูดิโอที่ 4 กันดีกว่าไหมครับพี่ไข่มุกครับ
ได้เลยค่ะพี่เจมส์สตูดิโอ 4 Environmental Design หรือการออกแบบสิ่งแวดล้อมที่น้องๆ จะได้เรียนคือการออกแบบสถาปัตย์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ควบคู่ไปกับเทคโนโลยีที่ช่วยประหยัดพลังงาน ได้ศึกษาภาวะแวดล้อมในพื้นที่เพื่อการออกแบบที่สอดคล้องไปกับบริบทของอาคารข้างเคียงอีกด้วยล่ะค่ะ
น้อง ๆ จะได้พัฒนาความรู้ไปจนถึงระดับเมืองหรือระดับภูมิภาคครับ เพราะบางครั้งการสร้างอาคารในย่านเมืองเก่า การรีโนเวทอาคารที่มีสถาปัตยกรรมแบบดั้งเดิม หรือการออกแบบโครงการที่มีหลายอาคารนะครับในพื้นที่ เป็นการออกแบบที่โดดเด่นเกินไปอาจทำลายทัศนียภาพโดยรวมได้ สตูดิโอแห่งนี้จึงสอนให้เราออกแบบได้อย่างโดดเด่น แต่ไม่ไปทำลายเสน่ห์หรือประวัติศาสตร์ของพื้นที่นั่นเองครับ อย่างรีสอร์ทของนักปั่นจักรยานที่เป็นผลงานของรุ่นพี่จากสตูดิโอ Environmental Design คือตัวอย่างของงานที่ทำให้เราได้รู้เรื่องภูมิสถาปัตยกรรม รวมถึง Sustainable Design หรืองานศูนย์นักท่องเที่ยวเยาวราชครับที่เป็นตัวอย่างของการอนุรักษ์อาคารเก่า และการออกแบบผังเมืองที่ยังคงเสน่ห์ของอาคารและพื้นที่รอบๆเอาไว้ได้อีกด้วยครับ
และสำหรับน้อง ๆ ที่อยากเรียนมากกว่าการออกแบบอาคารบ้านเรือน ต้องมาที่สตูดิโอ 5 Real Estate Innovation and Urban Development หรือนวัตกรรมเพื่อการพัฒนาเมืองและอสังหาริมทรัพย์ เราจะออกแบบวางแผนพัฒนาโครงการทำให้พื้นที่สามารถสร้างประโยชน์และมีมูลค่ามากขึ้น ซึ่งสตูดิโอนี้น้อง ๆ ยังได้เรียนรู้การตลาด การเงิน และการพัฒนาธุรกิจอสังหาริมทรัพย์อีกด้วยล่ะค่ะ
เรายังให้ความรู้ด้านวิศวกรรมที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาโครงการอีกด้วยนะครับเพราะนอกจากความโดดเด่นของโครงการแล้วจำเป็นต้องพัฒนาไปได้อย่างถูกต้องอีกด้วย และมีการบริหารจัดการที่ดี และสามารถสร้างมูลค่าได้จริง ๆ อีกด้วยครับ อย่างโครงการคิดหรือย่านนวัตกรรมกล้วยน้ำไทย รวมถึงผลงานล่าสุดของโครงการ CyberTech District ย่านนวัตกรรมปุณณวิถี ที่ถูกวางแผนให้เป็นศูนย์กลางของ Tech Startup ในระดับเอเชียแปซิฟิกครับ
โดยทั้งสองโครงการเป็นโครงการที่นักศึกษาได้ร่วมศึกษาวิจัย วางแผนและออกแบบพัฒนา ซึ่งได้รับทุนสนับสนุนจากสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติด้วยค่ะ
มาถึงสตูดิโอสุดท้ายของเราแล้วนะครับ กับสาขาวิชาสถาปัตยกรรมศาสตร์นะครับ นั่นก็คือ Architectural Culture and Community Research Studio ครับ หรือสถาปัตยกรรมชุมชนครับ เป็นการออกแบบเชิงวัฒนธรรมที่จะช่วยให้เราพัฒนาชุมชนและท้องถิ่น โดยน้อง ๆ จะได้ลงพื้นที่ไปดูศิลปะ วัฒนธรรม และวิถีชีวิตของผู้คนครับ เพื่อกลับมาพัฒนางานออกแบบที่สร้างประโยชน์ มีคุณค่ากับชุมชน สร้างให้เป็นแลนด์มาร์คสำคัญที่ดึงดูดสายตาจากชาวต่างชาตินั่นเองครับ
ซึ่งคณะของเราได้ร่วมมือกับมหาวิทยาลัยจากต่างประเทศ สร้างและพัฒนาโครงการต่างๆ เพื่อพัฒนาอัตลักษณ์ของท้องถิ่นทำให้น้องๆ ได้เป็นสถาปนิกนักพัฒนาที่ทำงานกับชุมชนอย่างเข้มข้น สามารถพัฒนาพื้นที่ตามวิถีชีวิตของผู้คนได้อย่างยั่งยืนค่ะ
จบไปแล้วนะครับสำหรับสตูดิโอทั้ง 6 สตูดิโอในสาขาวิชาสถาปัตยกรรมนะครับ แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้เพราะว่าต่อไปเราจะไปเจาะลึกสตูดิโออีก 3 แห่งในสาขาวิชาสถาปัตยกรรมภายใน ซึ่งมีความน่าสนใจไม่แพ้กันเลยครับ
สตูดิโอแรกในสาขานี้ที่พี่มุกจะพาไปรู้จักก็คือ Innovative Commercial Space Design ที่เน้นด้านการออกแบบพื้นที่เชิงพาณิชย์ ที่มีการแข่งขันสูง และมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา อย่างห้างสรรพสินค้า ร้านค้า ร้านอาหาร หรือ Co-working Space ที่ต้องมีความโดดเด่น สามารถบอกเล่าตัวตนของแบรนด์ ให้ประสบการณ์ที่ดีแก่ผู้ใช้บริการ ฟังดูน่าสนุกและท้าทายมากเลยใช่ไหมล่ะคะ
ใช่แล้วล่ะครับ แต่สำหรับใครที่อยากเรียนออกแบบสถานที่พักผ่อนและสถานที่บริการเพื่อสุขภาพ ต้องมาเรียนที่สตูดิโอ Hospitality and Wellness เลยครับ เพราะเรามีหลายรายละเอียดนะครับที่ไม่สามารถมองข้ามไปได้ ทุกสิ่งที่ถูกจัดวางล้วนมีผลต่อประสบการณ์ และความพึงพอใจของผู้ใช้งานด้วยครับ ซึ่งน้องๆ จะได้ออกแบบธุรกิจโรงแรม รีสอร์ท สถานบริการทางสุขภาพ โดยเรียนรู้ผ่านนักออกแบบและผู้ประกอบธุรกิจจากประสบการณ์จริงเลยครับ
มีใครชอบนิทรรศการศิลปะ งานออกร้านแสดงสินค้า พิพิธภัณฑ์ หรืองานอีเวนต์ต่างๆ บ้างไหมคะ ถ้าชอบแล้วก็ต้องมาที่สตูดิโอนี้เลย Museum Exhibition and Learning Center ค่ะ ที่สตูดิโอนี้น้องๆ จะได้เข้าใจแนวคิดการเล่าเรื่องผ่านการออกแบบ การสื่อสาร และสร้างสรรค์สภาพแวดล้อม เพื่อให้ผู้ที่เข้ามาชมนิทรรศการนั้น เพลิดเพลินไปกับพื้นที่ทั้งหมด และได้รับประสบการณ์ที่น่าจดจำค่ะ
นี่คือทั้งหมดของคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพที่มีหลากหลายความถนัดให้เราได้เลือกเรียนเพื่อให้ความรู้ที่ได้นั้น ตอบโจทย์กับความฝันของเรามากที่สุดครับ นอกจากหลักสูตรการเรียนการสอนทั้งหมดแล้ว เรายังมีอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญ และอาจารย์พิเศษที่มากประสบการณ์ในวงการที่จะมาถ่ายทอดมุมมองทางสถาปัตยกรรม ให้กับทุกๆ คนอย่างเช่น อาจารย์พานุเขตจันฉาย Design Director จากบริษัท Design Network
อาจารย์ชาตรีประเสริฐสุข จากบริษัท August Design Consultant
อาจารย์พลอยพัฒนาทรัพวงศ์ Assistant Design Director จาก B Grey และอาจารย์อิทธิพรวงศ์มณีโรจน์ผู้ก่อตั้ง Designer Guys
เรื่องห้องปฏิบัติการที่นี่ทันสมัยตอบโจทย์กับทุกการดีไซน์และความคิดสร้างสรรค์มาก ๆ เลยค่ะ อย่างเช่นอาคาร Wood Workshop ใช้ในการฝึกทำงานโครงสร้าง และงานออกแบบเฟอร์นิเจอร์ น้อง ๆ จะได้ฝึกสร้างงานเท่าขนาดจริง กับอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญด้านงานไม้โดยเฉพาะเลยนะคะ
ห้อง Digital Lab ครับ ที่ล้ำสมัยด้วยอุปกรณ์ในการสร้างงานแบบ Digital Fabrication มีเครื่อง laser cut คุณภาพสูง ที่จะช่วยให้น้อง ๆ ได้สร้างสรรค์งานออกแบบมาจากแนวคิด ไปสู่การสร้างสรรค์งานต้นแบบด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยครับ
และห้อง Design Studio พื้นที่ฝึกการออกแบบและสร้างงานจริง พร้อมอุปกรณ์การเรียนที่ทันสมัย รองรับกิจกรรมการเรียนที่หลากหลาย บ่มเพาะให้น้องๆ มีความพร้อมในการทำงานอย่างมืออาชีพค่ะ
คณะของเราส่งเสริมทักษะและประสบการณ์นานาชาติให้กับนักศึกษา ด้วยการทำงานร่วมกับมหาวิทยาลัยในเยอรมนี ผ่านโครงการ Solar Decathlon ยุโรป 2021 and 2022 ที่ได้รับคัดเลือกก่อสร้างบ้านประหยัดพลังงานแห่งอนาคต และยังมีโครงการ Summer Course ที่จะพาน้องๆบินไกลไปเรียนถึงสถาบันนาบาที่เมืองมิลานในประเทศอิตาลี เพื่อดูงานสถาปัตยกรรมระดับโลกอีกด้วยครับ
จึ้งมากแม่โอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ สงสัยมุกต้องรีบเก็บกระเป๋าเตรียมตัวไปโกอินเตอร์แล้วล่ะค่ะ
ไม่ต้องรีบเลยครับคุณพี่มุกเพราะโอกาสดีๆแบบนี้สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนที่นี่ เพราะที่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพ เรามีพันธมิตรที่เข้มแข็ง เป็นบริษัทออกแบบชั้นนำและบริษัทที่มีชื่อเสียงในวงการสถาปนิกไทย ซึ่งจะช่วยผลักดันพัฒนาความคิด สามารถมอบประสบการณ์ให้เราพร้อมก้าวขึ้นไปเป็นมืออาชีพในวงการได้เลยครับ เหมือนกับรุ่นพี่ศิษย์เก่าที่ผ่านมาของเราอย่างพี่ชานุชิตดานิสกุลศิษย์เก่ารุ่นที่ 1 ผู้ก่อตั้งแดนิสเปซพี่อาภัสราพรวงเหลาศิษย์เก่ารุ่นที่ 3 ผู้ก่อตั้งซาร่าสตูดิโอ และรุ่นพี่คนอื่น ๆ ที่ก้าวเข้าสู่วงการสถาปัตยกรรมในระดับแนวหน้า ซึ่งได้ฝากผลงานมาแล้วมากมายครับ
หลายคนฟังมาถึงตรงนี้คงเริ่มสนใจอยากเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของโลกแห่งโครงสร้างและการออกแบบแล้วใช่ไหมคะ
ซึ่งบอกได้เลยครับว่าที่นี่เป็นคณะแห่ง passion และความคิดสร้างสรรค์ ในวันนี้รุ่นพี่จากคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ จะมาแสดงภาพของความคิดสร้างสรรค์ผ่าน Identity ของพวกเขา ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันได้เลยคร
ไปชมกันเลยัค่ะ
บ
จบไปแล้วครับผมกับ Open House ในรูปแบบ Metaverse คือ The Ultimate Rhythm of Architecture เป็นจังหวะแห่งการเรียนรู้ที่สุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะครับ เห็นแบบนี้แล้วเนี่ยใครที่สนใจอยากจะมาเป็นส่วนหนึ่งของคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ ก็สามารถมาสมัครเรียนด้วยตัวเองได้ทุกวันไม่เว้นวันหยุดที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพ หรือจะสมัครทางออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์มหาวิทยาลัย แล้วเจอกันนะครับ